สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมปัก Channel นะครับวันนี้ก็เราจะมากินส้มตำกันนะครับวันนี้ว้าย เหมือนเดิมครับผม ว้าว แซ่บแน่นอน สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมปัก Channel นะครับวันนี้ก็เราจะมากินส้มตำกันนะครับวันนี้ก็เป็นส้มตำหมูยอครับผมตำเองครับกินเองวันนี้ก็ เดี๋ยวมากินนำกันครับผมวันนี้ก็มีผัก มานะครับก็เป็นผักบุ้งกับผักชีนะครับลองกินดูครับว่ามันจะกินได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ แคบหมูนะครับปรุงสำเร็จนะครับมา เดี๋ยวเราก็จะมากินกันนะครับวันนี้ ชมกันเลย เดี๋ยวมาจวดๆกันก่อนพี่น้องเนาะ ว้าย เหมือนเดิมครับผม กลิ่นแบบละมุนมากเลย มาครับผม กินส้มตำกัน นี่นะครับ ตำเองครับ ซื้อหมูยอมา ว้าว ดูหน้าตากันครับ แซ่บแน่นอน ครับผมเดี๋ยวมากินกัน ขอเก็บแคบหมูกัน ว้าว ครับผม แคบหมูครับยั่วๆเลย กินหมดนี้ไหมน้องครับ เริ่มกินกันเลย ขอใช้มือนะครับวันนี้ พอดีล้างสะอาดมาแล้วนะครับ อย่าโอ้ จวดครับพี่น้องมาครับ หวานหวาน แซ่บอีกดีครับ คำโตครับ ตำเองครับผมอร่อย ไม่อร่อยก็ว่าอร่อยก่อนนะครับ สุดยอดมากครับ กากหมูซื้อเข้ามาครับ10 บาท ก็รสชาติทานกับข้าวได้เลยครับ ไม่ต้องยังมากมายครับผม หน้าตาก็เป็นตาแซ่บนะครับผมวันนี้โอ้ ครับผมขอตักในช้อน จุ๊ๆให้พี่น้องดูกัน พอดีในมือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ กินกันครับ ลองเอาไปตำกินกันดูครับดึกดึกดื่นๆนี้ตื่นมาจัดเลยครับ คำโตๆ ว้าวว้าวว้าว แซ่บกว่านี้ก็ต้องซื้อแล้วครับผม เดี๋ยว มันจะปวดท้องครับ ขอกินผักนึง ก็ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิป กินแบบ ยั่วน้ำลายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย